คนร้ายซุกระเบิดในรถตู้จอดไว้ริมถนนในเมืองการาจีศูนย์กลางธุรกิจการค้าของปากีสถาน และกดชนวนระเบิดด้วยรีโมทคอนโทรลเมื่อรถบัสโดยสารบรรทุกตำรวจวิ่งผ่านเมื่อช่วงเช้าวันพฤหัสบดีจากแรงระเบิดทำให้ตำรวจเสียชีวิตทันที 12 นายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 58 คนรวมถึงประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงตำรวจ 9 นายในจำนวนนี้อาการสาหัสเหตุเกิดขึ้นขณะที่รัฐบาลปากีสถานกำลังเปิดการเจรจากับกลุ่มตาลิบันเพื่อยุติการก่อความไม่สงบของฝ่ายหลังที่ดำเนินมา 7 ปี ทางการอัฟกานิสถานปล่อยตัวนักโทษสมาชิกกลุ่มตาลิบัน 65 คนจากเรือนจำปาวานจังหวัดคาปิซาห่างจากกรุงคาบูไปทางเหนือประมาณ 45 กิโลเมตรเมื่อเช้าวันพฤหัสบดีแม้จะมีเสียงคัดค้านจากกองทัพสหรัฐว่าเป็นเรื่องอันตรายเพราะคนกลุ่มเหล่านี้จะกลับไปก่อเหตุรุนแรงโจมตีทหารต่างชาติและหน่วยความมั่นคงของอัฟกานิสถานอีกการปล่อยตัวนักโทษตาลิบันคาดว่าจะให้ความสัมพันธ์ตึงเครียดระหว่างรัฐบาลอัฟกานิสถานและรัฐบาลสหรัฐเลวร้ายลงอีก นายสเตฟาน ฟูเล่กรรมาธิการขยายเครือข่ายสหภาพยุโรปหรือ EU ได้กล่าวแถลงที่กรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยได้เรียกร้องให้ยูเครนดำเนินการตั้งรัฐบาลชุดใหม่และปฏิรูปกฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นข้อต่อรองหลักของฝ่ายค้านทั้งนี้นายฟูเล่เดินทางถึงกรุงเคียฟตั้งแต่วันอังคารเพื่อพบปะหารือกับประธานาธิบดีวิกเตอร์ ยานุโควิชของยูเครนรวมทั้งกลุ่มผู้นำฝ่ายค้านและสมาชิกภาพประชาสังคมเพื่อช่วยแก้ไขวิกฤตจากการประท้วงต่อต้านรัฐบาลที่ยืดเยื้อมานานเกือบ 3 เดือน นายจอห์น แครีรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐอเมริกาได้กล่าวแถลงหลังการเดินทางถึงกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาแสดงความชื่นชมต่อการเจรจาระดับสูงครั้งใหม่ระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ซึ่งการเจรจารอบ2นี้จะมีขึ้นในวันที่ 14 กุมภาพันธ์อย่างไรก็ตามนายแครีได้กล่าวเตือนเปียงยางว่าอย่าพยายามขัดขวางการซ้อมรบร่วมประจำปีของกองทัพสหรัฐและเกาหลีใต้ที่กำหนดมีขึ้นระหว่างวันที่ 24 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 18 เมษายนและว่าสหรัฐจะไม่มีวันยอมรับเกาหลีเหนือเป็นประเทศนิวเคลียร์อย่างเด็ดขาด สตรีชาวญี่ปุ่นต่างหลั่งไหลเลือกซื้อช็อกโกแลตตามห้างสรรพสินค้าเมื่อมอบเป็นของขวัญเนื่องในวันแห่งความรักวาเลนไทน์ 14 กุมภาพันธ์แก่ผู้ชายทุกคนในชีวิตของพวกเธอไม่ว่าจะเป็นสามีคนรักเจ้านายหรือเพื่อนฝูงทั้งนี้ประเพณีผู้หญิงมอบช็อกโกแลตเป็นของขวัญให้กับผู้ชายในญี่ปุ่นเริ่มต้นมาตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษปี 1950 โดยบริษัทแมรี่ช็อกโกแลตได้เริ่มโฆษณาวันวาเลนไทน์ว่าเป็นเพียงวันเดียวของปีที่ผู้หญิงสามารถบอกรักโดยผ่านของขวัญที่เป็นช็อกโกแลต